สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะ ก็เมื่อคืนนี้นะคะ เราก็ได้ดูกันไปแล้วนะคะ กับไลฟ์สดนะคะกับ เจ บี on Station ZxBamBam นะคะ ก็เรียกได้ว่านะคะ guest สุดพิเศษของพี่ เจ บี นั่นคือน้องแบมแบมนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าโอ้โหสนุกสนานเฮฮานะคะ แล้วก็พ่วงด้วยความอบอุ่นด้วยนะคะ ก็แบบคิดถึงกันและกันมากนะคะ ก็แบบสนุกมากเลยนะคะเมื่อคืนนี้ แล้วก็คนดูไลฟ์สดเนี่ยประมาณ สามหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นหกพัน user นะคะ ก็ถือว่าแฟนๆเนี่ยคิดถึงหนุ่มๆ ก็อตเซเว่นกันทุกคนเลยนะคะ แล้วก็เราก็มี guest พิเศษอีกคนหนึ่งนะคะ youngjae ค่ะ ก็ได้มาร่วม featuring ร้องเพลงกับแจบอมด้วยนะคะ เป็นเพลงที่เพราะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าสัญญาณเนี่ยก็แกงน้องแจอยู่เหมือนกันนะคะ ช่วงหนึ่งนะคะ แต่ว่ากลบเสียงไพเราะของ youngjae ไม่ไหวจริงๆนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเทรนด์ Twitter กันดีกว่านะคะ ว่าเมื่อคืนนี้แฟนๆนะคะ ติดแท็กเทรนด์กันเรียกได้ว่าแฟนๆเนี่ยต่างรอคอยการกลับมาของ ก็อตเซเว่น นะคะ โดยติดอันดับหนึ่งของโลกนะคะ อันดับหนึ่งของไทย อันดับสามของฟิลิปปินส์ค่ะ อันดับห้าของบราซิลนะคะ อันดับหกของสิงคโปร์ อันดับเก้าเปรู อันดับสามสิบหกของอินโดนีเซียนะคะ อันดับที่สามสิบแปดค่ะอินเดีย และอันดับสี่สิบสองเม็กซิโกนะคะ เรียกได้ว่าก็ปังนะคะ แฟนๆเนี่ยรอการกลับมาของ ก็อตเซเว่น อยู่ตลอดนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เรียกได้ว่ากลับมา comeback เร็วๆแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ